สวัสดีครับ ผมกิตนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยหนึ่งรุ่นนะครับ จะเอามาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมหรือว่าเอามาแบ่งปันกันนะครับ ผมได้เช่าบูชามานะครับ จำนวนประมาณ 45 เหรียญนะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ ยังอยู่ในกล่องอยู่เลยนะครับ อันนี้ครับกล่องเป็นกล่องจากทางวัดเลยนะครับ รุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็ก เนื้อทองทิพย์แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะชมกันเลยดีกว่านะครับเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นชื่อรุ่นว่ารุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็ก มีเนื้อทองทิพย์และเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ผมได้เช่าบูชามานะครับจำนวนประมาณ 45 เหรียญนะครับ วันนี้ได้มาพอสมควรเลย ได้มาเยอะพอสมควรเลย เอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ออกจากวัดซึกนะครับ วัดซึก แต่มีการปลุกเสกที่วัดตะโกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกล่องกันเลยนะครับ ผมเองก็เช่ามายังไม่ได้แกะเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันนะครับ เหรียญนี้เขาให้สมญานามว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับ คือเหรียญจะสร้างออกมาในรูปแบบเดียวกับ เลื่อนสมณศักดิ์ เหรียญจะมีลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เขาถึงได้เรียกกันว่ารุ่นเลื่อน2นะครับ นี้ฝั่งนี้เป็นกระดาษยัดไว้ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม กันใกล้ๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญเนื้อทองทิพย์ก่อนนะครับ เนื้อทองทิพย์หรือว่าเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับ เหรียญรุ่นรวยมหาทรัพย์นี้นะครับ ออกวัดซึกนะครับ สร้างปี 2563 นะครับ มีลักษณะคล้ายๆเหมือนกับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ สีเหมือนทองคำจริงๆเลยนะครับ เหรียญนี้ถ้าไปเลี่ยมทองหรือว่า เอาไปให้ลูกให้หลานนี่ เอาไปให้เป็นของขวัญได้เลยนะครับ เหรียญสวยมากครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี้จะเป็นโดยรวม เหรียญเนื้อทองทิพย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อทองแดงรมดำกันบ้างครับ นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยนะครับสวยคลาสสิกดีครับผมชอบนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับเหรียญถือว่าจัดสร้างออกมาได้สวยนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาเทียบกับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ให้ดูนะครับ นี้เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นรุ่น รวยมหาทรัพย์นะครับ เหรียญเหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันตรงไก่นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ด้านหลังจะเป็นพัดยศนะครับรุ่นรวยมหาทรัพย์ด้านหลังจะเป็นไก่นะครับ ขนาดเหรียญก็ไม่ถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับอันนี้พิมพ์เล็ก เหรียญรุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับพี่ๆท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือว่า อยากสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ เหรียญนี้ ราคาถือว่าไม่แพงครับหลักร้อยครับผม หลักร้อยครับหลักร้อยต้นๆนะครับ ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ผมมีแบ่งให้ตอนนี้มีประมาณ45เหรียญนะครับ45เหรียญ อย่าลืมนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากเช่าบูชาหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยสามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆ ขอบคุณมากครับ